ผมก็เป็นหนึ่งในคน
พันตำรวจเอกสุริยงวุฒิรักษาราชการผู้บังคับการศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาค ห้า อำเภอห้างฉัตรจังหวัดลำปางครับรับฟังคำชี้แจงกรณีนักเรียนนายสิบตำรวจสี่นายนะครับถูกครูฝึกลงโทษหมู่หรือการซ่อมครับเพราะว่าแอบใช้โทรศัพท์มือถือนะครับ
ไม่น่าจะมี บางคน บางคนก็อาจจะมีบางคนเขาก็ไม่กล้าบอกตารางเรียนอ่ะคือว่าตารางเรียนมันมันจะมีถึงห้าโมงเย็นใช่ไหม
มีข้อมูลครับว่ามีการลงโทษต่อเนื่องติดต่อกันถึงสี่วันจนถึงวันที่ยี่สิบสี่ตุลาคมที่ผ่านมามีนักเรียนสี่นายนะครับเป็นลม
แต่นั้นเขาอ้างว่าเป็นเวลาฝ่ายปกครองฝ่ายปกครองจะทำอะไรก็ได้หรือเปล่าวันที่หนึ่งที่คือพี่สงสัยว่าหลังจากที่นักเรียน
แล้วก็ต้องนำตัวส่งโรงพยาบาล ด้านพันตำรวจเอกสุริยงบอกว่าจากการสอบถามนักเรียนครับบางคนบอกว่าป่วยแต่ไม่กล้าบอกครูฝึกครับส่วนบางคนบอกว่าฝึกต่อเนื่องรู้ตัวว่าไม่ไหวแต่ก็ไม่กล้าบอกครูฝึกเช่นกันจึงเป็นลมหมดสติส่วนการใช้โทรศัพท์มีการกำหนดเวลาและระเบียบอย่างชัดเจนครับเพื่อไม่ให้เด็กได้รับความกดดันจึงมีคำสั่งย้ายครูทั้งสี่นายไปอยู่ที่ศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาค ห้า เพื่อสอบข้อเท็จจริงแล้วก็ให้ชี้แจงเรื่องที่เกิดขึ้น ขณะเดียวกันหลังจากที่ทราบเรื่องก็ได้เรียกครูฝึกมาประชุมชี้แจงและย้ำไม่ให้เกิดเหตุการณ์ในลักษณะนี้เกิดขึ้นอีกครับ
ก็พอผมทราบเหตุที่เกิดขึ้นว่ามีนักเรียนไม่สบายผมก็ได้เรียกมาประชุมชี้แจงแล้วบอกว่าเหตุการณ์อย่างนี้อย่าให้เกิดขึ้นอีกแล้วก็ผมก็เพื่อไม่ให้กดดันกับนักเรียนที่เกิดขึ้นผมก็ให้ครูฝึกชุดนั้นมาประจำสปก.ก่อนจะได้ไม่กดดันนักเรียนนักเรียนจะได้ไม่มีความรู้สึกว่าจะต้องถูกลงโทษอีกหรือเปล่านะครับ
มีรายงานครับบอกว่ามีเด็กนักเรียนที่ถูกซ่อมครั้งนี้จำนวนสิบคนนะครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมจนกระทั่งเวลา สี่ทุ่มครึ่งมีรถพยาบาลเข้าไปรับแล้วก็นำตัวสี่นายส่งไปที่โรงพยาบาลเนื่องจากหมดสติแล้วก็ช็อกครับแต่หลังได้รับการรักษาทั้งหมดก็กลับศูนย์ฝึกในวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคมนะครับล่าสุดพลตำรวจโทกฤษธาพลยี่สาคร ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค ห้า ทราบเรื่องดังกล่าวแล้วนะครับและตอนนี้อยู่ระหว่างออกคำสั่งแต่งตั้งคณะกรรมการขึ้นมาตรวจสอบข้อเท็จจริงครับ